มาวันนี้เราเก็บอึเต็มแล้ว เราจะไปไหนได้บ้างนะคะ กดปุ่ม A นะ นี่ A B C นะคะ แล้วก็ไปคำว่า travel นะ ไปเที่ยวกัน เราจะไปเที่ยวนอกโลกนะคะ เก็บอึให้มันเต็มโหล มันก็จะได้ไปเที่ยว อันนี้คือเมืองที่เราเคยไปมาแล้ว เราจะกลับไปเที่ยวซ้ำก็ได้นะคะ นี่ อันนี้เมืองใหม่ มิวสิก เวลาเราไปเที่ยวอย่างเงี้ย เราจะได้ของกลับมาด้วยนะ ไป เราจะพาสมาชิกที่เราเลี้ยงกันมาเนี่ยไป อันนี้เราอยู่ฟิวน้ำ <coughs> ไปค่ะ <laughs> นี่น่ารักจัง เฮ้ย ที่บ้านเขาเป็นกีตาร์เห็นนะ นี่มือวันสั่นเลย <laughs> ในคลิปจอไม่ชัดนะคะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าซื้อมาเล่นเองจอมันชัดมากนะทุกคน ชัดมากๆเลยตัว Paradise เนี่ย ตัว Paradise จะเน้น breed นะคะ เน้นการแบบว่ามีลูกอย่างเงี้ย ออกมาได้ลูกหน้าตาแบบไหน เลี้ยงไปแล้วเป็นสายพันธุ์ไหนอย่างนี้นะ สนุกดีเหมือนกันนะ เหมาะกับคนที่แบบว่าทำงานด้วยนะ เพราะว่าเราให้ มันมีพี่เลี้ยงด้วยนะ มีให้พี่เลี้ยงด้วย กับโลกจ้า พุ่งจรวดกับโลก ของที่เราได้มาเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเอามาแต่งโลกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไร เห็นไหม เรากดปุ่มเดียวเที่ยวรอบโลกไปเลยจ้ะ ได้โบ เดี๋ยวไปแต่งโลกเลย ไปแต่งเดโคนะคะ อันนี้ mission clear อุ้ยได้เงินเพิ่ม นี่ แต่งตัวโลกก็คือกดปุ่ม A เหมือนกัน แล้วก็ อุ้ย Deco Planet นะคะ เมื่อกี้เราได้เป็นหมวกมาใช่ไหม อันนี้คือได้มาจากการที่ไปเที่ยวซะส่วนใหญ่นะ แต่ว่ามีให้ซื้อไหมก็มี แต่ว่าตัวได้ไปเที่ยวมันก็จะเป็น limited นะคะ นึกถึงจูดี้เลยอะ สวัสดีค่ะคุณจูดี้ น่ารัก